ต่อครับผมต่อนะครับต่อ นะครับ ก็เป็นเนื้อไม้นะครับ เนื้อไม้เนื้อไม้นะครับ เนื้อไม้เป็นสมเด็จเนื้อไม้นะครับจัดสร้างในปีหกหนึ่งต่อหกสองนะครับเข้าพุทธพิธีพุทธาภิเษกนะครับที่วัดท่าซุงนะครับที่วัดท่าซุงในงานธุดงควัตรนะครับในช่วงเดือน ธันวาถ้าจำไม่ผิด ธันวาเนี่ยแหละครับผมพฤศจิกาข้ามธันวานี่แหละ นะครับแล้วก็นำมาออกแล้วก็มานำมาออกจากนั้นหลวงพ่อก็ทำมานะครับในช่วงนั้นหลวงพ่อทำมาแล้วมานำมาออกใน ปริวาสนะครับปริวาสนะครับผมปริวาส ปริวาสปีหกสองนะครับปริวาสปีหกสอง คือนะครับเป็น จำนวนจัดสร้าง จำนวนการจัดสร้างเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยว ต้องไปดูนะครับดูทำเนียบก่อนนะครับผมจำไม่ได้นะครับ นะครับผมสร้างไม่เกินพันนะครับสร้างไม่เกินพันนี่แหละครับผมถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวผมเดี๋ยวลงข้อมูลให้นะครับ ก็มีอะไรก็แอด ไอ ดี ไลน์มานะครับตามนี้เลยนะครับ พูดถึงสมเด็จเนื้อไม้เนี่ยหลวงพ่อท่านจารย์นะ ครับท่านจารย์นะครับทุกองค์นะครับจารย์นี่ครับนี่ครับ หนุนนะครับรวยนะครับนี่ยันพระปริยะนี่คือปั๊มนะครับแล้วก็มาจารนะครับปั๊มแล้วก็มาจารนะครับ เป็นสมเด็จที่ คำว่าธาตุเนี่ย ธาตุเนี่ยรวมถึงไม้ด้วยนะครับธาตุทุกอย่างนะครับในบนโลกนี้นะครับธาตุอากาศธาตุอะไรนะครับที่หลวงพ่อนำมาครับเพราะว่าหลวงพ่อมีความ เขาเรียกว่ามีความชำนาญการนะครับทางโลหะวิทยานะครับโลหะวิทยานะครับแล้วก็ธรณีวิทยานะครับดาราศาสตร์ด้วยนะครับรวมถึงนะครับ นะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามนะครับเพราะตอนนี้ก็ยังราคาเบาๆนะครับยังขับเบาๆนะครับผมนี่เป็นเนื้อไผ่พยุงนะครับ อ่านี่ไม้มะยมนะครับพยุงล้อเกวียนนะครับไม้พ ไม้มะยมอ่าไม้มะยมตายพายขนุนตายพายนะครับส่วนมากจะเป็นนำไม้ตายพายครับเนื่องว่าไม้ตายพายเพราะอะไรนะครับเพราะว่า ไม้ครับเมื่อหมดอายุไขนะครับในเทวดาอารักษาในต้นนั้นนะครับก็จะจุตินะครับ จุติจาก ชั้นดินนะครับ จะเป็นชั้นดินนะครับชั้นดิน หรือจะเป็นอากาศเทวดาก็ตามนะครับก็จะจุติสู่ขึ้นไปนะครับเป็นขึ้นไป ชั้นข้างบนนะครับ นะครับก็จะมีเทวดารักษานะครับเทวดารักษานะครับของ ของนั่นนะครับของ แต่ละองค์พระนะครับอันนี้นะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วก็เป็นสมเด็จนะลองดูนะครับผม ไปสั่งว่าทำหรือว่าอะไรนะครับก็องค์ละห้าร้อยอยู่แล้วนะครับเนี่ย ไม่ได้เข้าพิธีนะครับ ไม่เข้าพิธีไม่เชื่อลองลองลองสั่งดูนะครับตามตามนั่นนะครับ นี่นะครับผม คืองดงามนะครับงดงามนะครับเป็นเนื้อไม้นะครับเนื้อไม้ ที่ ไม่ควรมองข้ามอีกรุ่นหนึ่งนะครับสมเด็จเนื้อไม้เนี่ย รุ่นนี้ก็มีประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ผมก็ชอบนะ ผมก็แขวนเหมือนกัน ก่อนผมแขวนสมเด็จเนื้อไม้สมบัติพ่อนะครับผม สมบัติพ่อนะครับ แล้วก็หยดน้ำนะครับ พระผงหยดน้ำแล้วก็สมเด็จนะครับ แล้วก็นี่ด้วยนะครับ ไม้พยุงนะครับ เอ้ย ไม้มะยมนะครับ แขวนไม้มะยม นะครับ ผมก็เลยนำมาบอกฟังนี่ผมก็ทั้ง เบิดแบ่งแล้วหลังๆมาก็ ก็แจกให้คนนั้นคนนี้นะครับ ถือว่าเป็นของฝากนะครับ ของฝากบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ก็ผมนี่คือว่าถ้าเกิดมาเปิดผมก็เปิดเบาๆนะครับ เปิดเบามากเลยนะครับ ผมอยากให้นะครับลอง ลองนะครับ บางทีคนที่ชอบนะครับ เนื้อไม้ครับ เนื้อไม้เมื่อเก็บเข้านานเข้านานเข้านะครับ เนื้อไม้ครับจะมีเสน่ห์นะครับ จะออกเป็นสีนั้นสีนี้ครับ บางทีก็ หมายถึงว่าคำว่าออกเป็นสีนั้นสีนี้หมายถึงว่า สีของไม้นะครับจะเปลี่ยนไปนะครับ ความ หรือว่าการเก็บอุณหภูมินะครับ แล้วก็อากาศนะครับ ก็จะเปลี่ยนนะครับ เกิดเก่าขึ้นนะครับ ก็จะงดงามนะครับ ไม่ว่าไม้พยุงไม้อะไรก็ตามนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ ผมก็มีจำนวนหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ไม้พยุงนะครับ ผมหลวงพ่อพุทธาภิเษกนะครับ สร้างอย่างละเอ๊ะถ้าเกิดจำไม่ผิดก็อย่างละห้าร้อยนะครับ ไม่เกินหนึ่งพันนะครับ ผม แล้วก็จะมีหน้ากาก หน้ากากเงิน รุ่นนี้มีหน้ากากเงินด้วย หน้ากากเงินเอ๊ะหลักสิบนี่แหละครับผม สร้างกี่องค์นะ เก้าสิบเก้าองค์เนี่ย ไม่เกินนี้นะครับผม เดี๋ยวผมต้องต้องดูข้อมูลนะครับ ต้องดูข้อมูล ไปดูทำเนียบนะครับ ไปดูที่ทำเนียบ พอดีว่าไม่ได้ ไม่ได้เปิดขึ้นมานะครับ อยากให้มาแนะนำก่อนนะครับ มีอะไรก็ แอด ไอ ดี ไลน์ มานะครับ แอด ไอ ดี ไลน์ มาคุยกันนะครับ ผมก็ไม่อยากจะบางทีไม่อยากจะบอกว่าในราคาตรงหน้านี้ แต่ว่าบางทีก็พูดให้นะครับ บางที ให้เป็นแนวคิดนะครับ และความรู้นะครับ ไปต่อยอดนะครับ นี่ก็เป็นอีกเนื้อหนึ่งนะครับ ที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ ผมก็เก็บไว้จำนวนหนึ่งนะครับ นะครับ รู้ไหมว่า ลายเซ็นของพ่อนะครับ หนุนเนี่ย หนุนรวยจะมีค่าตอนไหนนะครับ เดี๋ยวก็รู้นะครับผม ตอนนี้คือถ้าเกิดจะเก็บพระหลวงพ่อนะครับ ส่วนมากจะ เล่นที่จานกันนะครับ จานนะครับ ขอให้มีหลวงพ่อจานนะครับ ไม่ว่าจะจานเป็นอะไรก็ตามใจหลวงพ่อนะครับ ตามใจหลวงพ่ออย่างเช่นรุ่นเนี้ย ผมก็เก็บนะ รุ่นเนี้ยนะครับ เป็นเหรียญ เหรียญหล่อรุ่นแรกเลย รุ่นนี้ก็น่าเก็บนะครับผม พบน้อยนะครับ พบน้อย พูดถึงคำว่าพบนะครับผม เราเราอยู่ต้นยุคอยู่นะครับ อยู่ต้นยุคอยู่นะครับ ก็เลยนั่นนะครับ ดูนะครับ แต่ละองค์นะครับ งดงามนะครับ งดงามนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อ แอด ไอ ดี ไลน์ มาครับ ตั้งแต่ที่ผมพูดมานะครับ แอด ไอ ดี ไลน์ มา อี พี นี้นะครับผม เพราะ อี พี ที่ผ่านมาไม่ได้นั่นนะครับ ยังไงก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ผมผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรครับก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็งานบุญด้วยครับ อย่าลืมนะครับ งานบุญกฐินนะครับ ประกาศงานบุญนะครับกฐิน วัดพุทธโมกขารารามนะครับ ในกำหนดงานกฐิน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับ พฤศจิกายนนะครับยี่สิบห้านะครับ ก็จะเป็นการเปิดให้ร่วมบุญนะครับ ตอนนี้ก็เปิดให้ร่วมบุญตลอดนะครับ ผมแต่ใครจะไปถวายณเวลานั้นนะครับ ณเวลานั้นก็ไปถวาย หรือใครอยากจะไปพักนะครับ ไปพัก หมายถึงไปแล้วเหมือนว่า ไปพักในวัดนะครับ กลัววิตกกังวลนะครับ ก็ติดต่อเบอร์พระอาจารย์เต่านะครับ เบอร์อาจารย์เต่า ถ้าเกิดใครอยากไปก็เดี๋ยวผมให้เบอร์นะครับ ติดต่อล่วงหน้านะครับ ว่าจะขอนะครับ พักที่วัดนะครับ ทำให้เป็นกิจจลักษณะครับ ฝ่ายชายก็อย่างหนึ่ง ฝ่ายหญิงก็อย่างหนึ่งนะครับ มีห้องพักนะครับ มีห้องพักนะครับ ให้ต้อนรับศิษยานุศิษย์นะครับ ผู้ที่จะไปร่วมบุญกับหลวงพ่อนะครับ ไปทำบุญกับหลวงพ่อนะครับ ทุกๆท่านนะครับ มาบอกบุญด้วยนะครับ ยังไงก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ